เจ้าของกิจการถือว่าเป็นภาระที่หนักอึ้งหลังโควิด มีกิจการปิดไปแล้วมากกว่า 176,000 รายทั่วโลก ทีนี้หลายคนลังเลว่ากำเงินมาก้อนสุดท้ายในชีวิตเอาไงดี มาแม่จะเล่าให้ฟังการสำรวจกลุ่มผู้ประกอบการและประชากรทั่วโลกในกลุ่มเศรษฐกิจ GEM มากกว่า 43 ประเทศพูดไว้ว่า เขาเชื่อมั่นว่าหลังจากโควิดนี่แหละนี่คือโอกาสทองในการเริ่มต้นการเป็นผู้ประกอบการอีกครั้ง ยิ่งคนรุ่นใหม่ของไทยนะอยากเป็นผู้ประกอบการมากเป็นอันดับ 2 ในอาเซียน แต่มีโอกาสมีความรู้แต่ขาดเงินลงทุนแถมดอกเบี้ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอาข่าวดีโค้งสุดท้ายปี 66 ก่อนดอกเบี้ยปรับขึ้น SME D Bank จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ประกอบการที่ยื่นกู้พร้อมส่งเอกสารครบถ้วน วงเงินตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปรับบัตรกำนัลมูลค่า 500 บาท และดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.99% ต่อปี โอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจของคุณมาแล้วรออะไรอยู่เล่า